สวัสดีค่ะ พบกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วเนาะค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 21 เดือน 6 2564 ก่อนจะไปรับชม เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งผลสรุปวันที่ 17 กันก่อนเนาะค่ะ ผลที่ออก 550513 เนาะค่ะเนาะ 0513 ล่างเนาะ 05 กับ 55 เนาะค่ะเนาะ 0513 มาเข้าชุดสี่ตัวเนาะค่ะ ตรงๆ เนาะ 0513 สี่ตัวตรงๆ 513 ก็มาเข้าชุดสามตัวเนาะจ้ะ 513 ตรงๆ เนาะ 05 มาเข้าเป็นชุดสองตัว ตัวกลับเนาะจ้ะ 50 13 13 บน ก็มาเข้า 13 ตรงๆ เลยเนาะจ้ะ ชุดบนล่างเนาะ สรุปกะเข้าสี่ประตูเนาะค่ะเนาะ 0513 เนาะค่ะเนาะ กะ 513 50 กับ 13 เนาะจ้ะ ตรงๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ชุดเลขกำลังวันกะ 5031 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปตามต่องวดประจำวันที่ 21 กันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่ 21 รัฐบาลลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ ชุดโค้งสุดท้าย ให้เป็นสองตัวบนล่าง สามตัว ชุดสี่ตัวเนาะ สองตัวบนล่างก็จะให้เป็น 84 75 44 14 35 91 81 21 นะคะเนาะ ชุดสามตัว 481 149 548 สี่ตัว 5481 สองตัวก็ 21 49 สามตัว 6548 เนาะค่ะเนาะ 548 ส่วนเลขกำลังวันเนาะค่ะเนาะ กำลังวัน 8 6 9 2 1 ตัวที่แอดให้เด่นเนาะค่ะ ก็จะเป็น 4 กับ 8 เนาะ 4 กับ 8 ส่วนตัวมักก็จะเป็น 8 4 6 5 เนาะค่ะเนาะ 65 35 81 ไปกลับนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกลับทุกครั้งเนาะ ไปกลับทุกครั้ง ถ้ามีตัวมักตัวชอบกะจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบกะสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะ ตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่สิออกไปกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภ สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ